The Stockholm lights, the Stockholm lights.
ครับวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค Club Selection นะครับของ เอฟ ซี BRACELONA แล้วก็ JUVENTUS เริ่มแรกเราไปดูที่ JUVENTUS เลยครับว่ามีใครบ้างนะครับ นี่นะครับดีบาร่า ที่สองเชอร์เชสนี่นะครับ แล้วไปไปดูตัวที่สามกันเลยครับ โบนูชีนะครับ ต่อไปเลย เดลิกนะครับ เราไปดูตัวต่อไปเลยครับโมราต้านะตัวนี้นะแปดสิบเก้ากองหน้านะครับ ชีซ่านะครับตัวนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ แปดสิบแปด อีกสองตัวครับของยูเวนตุส ดานิโลนะ อาร์ บี แล้วก็ แมคเคนนี่นะครับ ดาวรุ่งนะครับอายุยี่สิบสองปี ซี เอ็ม เอฟ ต่อไปครับไปดูของบาร์เซโลนาเลยว่ามีใครบ้างสามตัวเปิดได้สามครั้ง นี่นะครับเลโอเนลเมสซี่สเตเกนนะครับเทสเตเกน แล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับ ลองเล่ เดมเบเล่ มาร์ตินเบรดเวดนะครับ แล้วก็เดส นะครับผมแล้วก็อาราโฮนะครับตัวนี้อยากได้นะเป็นบอลทองที่อยากได้เลยนะครับแต่นั่นแหละครับมันจะได้ตามที่อยากไหม ไปครับแพ็คแรกเราไปเริ่มเปิดที่ยูเวนตุสกันเลยนะครับ ไปครับผม ไปเลยครับ เฮ้ยเป็นใครอ่ะขาวจั่วเอ้ยโมราต้านะครับตัวแรกได้โมราต้า นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้โมราต้าแพ็คนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับจะได้ใครก็ได้ แต่แพ็คของบาซ่าอยากได้ตัวมีอยู่สามตัวที่อยากได้นั่นแหละ นะครับ ไปครับ ไปเปิดตัวที่สองเลย ไป มา ใครก็ได้นะ ขอแค่ไม่ซ้ำ ใครอ่ะ โอ้ โอ้โห ได้โมราต้าซ้ำนะครับ พูดว่าขอแค่ไม่ซ้ำเมื่อกี้ไป แล้วก็ซ้ำมาให้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ไปครับไปเปิดตัวที่สามเลย ไม่ต้องดูหรอกครับ ตัวเดิม ไปเลยครับผม ไป ตัวสุดท้ายของยูเวนตุสแล้ว คงไม่ คงไม่สามตัวนะ เฮ้ย เบอร์สิบเก้า เฮ้ย โบนุชชี่นะครับ โบนุชชี่แน่นอนนะครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันไม่ซ้ำ ตอนแรกตกกลัวมันจะซ้ำสามตัวเลยนะครับ นี่นะครับ โบนุชชี่ แปดสิบเก้า นะครับ ต่อไปครับ ไปเปิดแพ็คบาร์เซโลนากันเลย ตัวที่อยากได้นะครับ มี เดสกับอาราโฮ แล้วก็ เบรดเวดนะ คือตัวข้างบน อืม ก็ ก็อยากได้แหละ แต่แบบ อยากได้พวกนี้มากกว่า ไปครับ แพ็คแรกไปเลย มาแล้ว มาแล้ว จะเป็นใคร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฟรงกี้เดยองนะ ได้เฟรงกี้เดยอง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงจะไม่ใช่ตัวที่อยากได้ แต่ก็โอเค ไปครับ ตัวที่สอง เบรดเวดไหม เอ้ย หรือ อาราโฮ หรือเดสไหม มา เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย โอ้โห เบรดเวดมาเฉยเลย มาตามที่ขอว่ะ ถือว่าโอเคนะครับ มาตามที่พูด ไปครับ ตัวสุดท้ายนะ ขออาราโฮนะ เป็นแบบกองหลังดาวรุ่งที่อยากเล่นนะครับ ทั้งเร็วทั้งใหญ่นะ ตัวครับ ไปครับ ตัวสุดท้าย เฮ้ย เท้าซ้ายมีคนเดียว โอ้ เลีย <laughs> เมสซี่นะ เท้าซ้ายใช่ไหม เท้าซ้ายมีคนเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดในแพ็คนี้ ก็เลยพอเดาได้นะ เห็นซ้ายปุ๊บ อือหือ ครับ เรียนในก็เมสซี่นะครับ เก้าสิบหก ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ครับ จะเอาไปเปิด เวอร์ไวอีกอันหนึ่งแล้วกัน เอา เหลือ เหรียญเหลือร้อยหนึ่ง หลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมเปิด iPad เลยต้องขยายภาพนะ ขออภัยด้วยนะครับ เหลือร้อยเหรียญ เหรียญเหลือร้อยหนึ่งนะ ไปดูว่ามีใครบ้าง นี่นะครับ ตัวที่อยากได้จะมีนี่นะครับกอเรสกานะครับ แล้วก็แกเรตเบลนะ อีกตัวหนึ่งก็นี่ครับรูเบนดิอาสนะ สามตัวนี้ครับที่อยากได้ เปิดตัวเดียวครับ ว่าจะได้ใคร ไปเลยครับผม ร้อยเดียวครับ เปิดตัวเดียวก็มีแค่นี้ มีน้อยว่ารหัสสำรองนะ โอ้โห ได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับ ไอตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ แต่โชคดีคนละรหัสนะ ไอนี้รหัสไอไอที่เปิดอยู่นี่กำลังเป็น อันนี้เป็นรหัสรอง ครับ ต่อต่อไปก็จะไปเปิดบล็อกดอนะแบบไอ้นี่มันคือเอ่อยังไงรหัสที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีนักเตะก็เลยมาเปิดหานักเตะกันดีกว่านะครับผม ไปดูว่ามีใครกันบ้างนะ นี่นะครับบอลดำเออถือว่าตัวดีๆนะ จริงๆในรหัสนี้ผมไม่มีสักตัวเลยนะบอลดำเนี่ย ไอ้ที่ในบล็อกดอเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไปครับตัวแรกเราจะได้ใคร อืม เยอรมันมาเลยนะ อันนี้แบบนี้ โอ้โห silver ครับ skip ครับ <laughs> เฮ้ย มีดาวรุ่งบาซ่ามาเลยลิกกี้บุตแต่เจ็ดสิบหก ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จะเปิดประมาณสี่ครั้งนะ สี่ถึงห้า สี่นะ สี่ ไปครับตัวที่สอง ไป ไปเริ่มตัวที่สองกันเลยดีกว่า ไปครับผมใครก็ได้ครับ ขอแค่เป็นคนดำ จะเอาไปทำทีมนะ รหัสใหม่มันนั่งไม่ค่อยมีนักเตะ โอ้โห ยูยี่สิบสอง ยูเวนตุส เอ่อ ไอ้นั่นอะอะไรนะ ชีซ่า นี่ ไปครับ อีกสองแพ็คหรือเปล่า ไป อังกฤษเลย โอ้โห ยี่สิบสอง ใครอ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้นึกไม่ออกนะ ต้องไปดูชื่อนะครับ จำแบบหน้าคุ้นๆเด็ก อ๋อ เมนดี้ อ๋อ แล้วก็เอแดแล้วก็ใครนะ ไปครับ ปึ๊บ สเปนว่ะ สเปน เฮ้ย บอลนำหรือเปล่า เฮ้ย เบอร์สิบป่ะ ลูก้าโมริต เออ ได้โมริตนะ ถือว่าโอเคนะครับ เอาไว้ไปใช้ อุ้ย ได้บอลดำสองอันเฉย มาริสนะครับ ริยาดมาริส แต่แปดสิบหกนะ แล้วเฮ้ย ได้แรมซี่ด้วยนี่ แปด เฮ้ย ครั้งนี้คุ้มจัง มา มาเปิดกันต่ออีกแพ็คนึง เฮ้ย มันออกครั้งที่แล้วมันออกสามตัวดีเลย อันนี้เกลือแน่นอนว่าแล้ว ใช่ไหมเบลเยียมเนี่ย โอ้โห ซิลเวอร์ พอดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดแพ็คนะครับ Club Selection นะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Stockholm lights, the Stockholm lights.